ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ห้ามพลาดเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ รอบวันที่ 16 ที่ผ่าน 13 ที่ผ่านมานะคะ แอดให้เข้าหรือหลุดเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่น 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 5 นะคะ แล้วก็รอง 0 นะคะ พี่น้องจ๋า ไม่น่าเชื่อนะคะ เลขวิ่งเลขรูดของเรานะคะ พี่น้องจ๋ามาแบบปังมากนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ เราไปดูเลขวิ่งเลขรูดกันก่อนนะคะ 5 มานะคะ 0 มานะคะ 7 มานะคะ 9 มานะคะ ในชุด 5 ตัวนะคะ มา 4 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าในชุด 6 ตัวนะคะ ก็สายวิ่งสายรูดนะคะ เลือกได้นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับเลขเด่นนะคะก็มานะคะ มาทางสปปลาวนะคะ ชุด 2 ตัวล่าง 51 นะคะนี่นะคะ ส่วนถ้าใครเอาเลขวิ่งเลขรูดไปรูดนะคะ ก็จะได้ 90 นะคะนี่นะคะ ส่วน 78 นะคะ ถ้าใครพาไปวิ่งก็เข้าล่างนะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 78 นะคะบนออก 809 นะคะ ล่างออก 78 นะคะทางสปปลาวออก 51 นะคะ ทางบางเว็บนะคะ ก็เอาแค่ 5 ตัวนะคะ ชุด 5 ตัวนะคะ ก็เอา 17 เป็นล่างนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่น้องด้วยนะคะ ก็เข้าชุดล่างนะคะ 51 นะคะ 51 ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นนะคะ เอาตัวรองไปรูดก็เข้า 09 บนนะคะ ถ้าสายวิ่งสายรูดนะคะแอดก็บอกนะคะว่าในชุด 5 ตัวนะคะ จะต้องมาอย่างน้อยๆ2ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าลืมกานะคะ เข้า 51 นะคะ เข้า 51 ล่างนะคะ เลขวิ่งเลขรูดเราปังมากนะคะ พี่น้องจ๋าไปลุ้นกันต่อนะคะ วันที่ 16 เดือน 9 นะคะ ตรงกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ตอนแรกแอดบอกว่าจะลงให้ประมาณ 10 โมงนะคะ พอดีแอดมีเวลาว่างนะคะ ก็เลยมาลงให้ก่อนเนาะเผื่อพี่น้องจะได้เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยเนาะพี่น้องจ๋า บางทีก็ ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะพี่น้อง เม็ดเดียวเจาะให้บนล่างนะคะ สูตร เม็ดเดียวนะคะเอส จะลงวิ่งรูดก่อนนะคะ2นะคะ1นะคะ0นะคะ7นะคะ5นะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขรูดนะคะ สำหรับตัวเจาะเม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น2นะคะ รอง1นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นจะเอาตัวรองไป เป็นแนวทางก็ได้นะคะพี่น้อง สำหรับ2นะคะแอดก็จะมารูด2นะคะเม็ดเดียวนะคะก็คือ2นะคะ แอดก็จะมาพารูดนะคะ20นะคะ21นะคะ22นะคะ23 24 25 26 27 28และ29นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ถ้าพี่น้องท่านไหนไม่ชื่นชอบตัวที่แอดชอบนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะชอบไปที่20นะคะ21นะคะ25นะคะ27 28นะคะ ให้6คู่เลยนะคะรอบนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบนะคะก็จะเลือกตัว เลขวิ่งรูดก็ได้นะคะเพราะว่าแอดก็ยังคงมั่นใจใน สูตรคำนวณของแอดอยู่นะคะเน้นรูดที่2นะคะ แต่ใจหนึ่งก็ยังชอบ1อยู่นะคะพี่น้อง สุดท้ายนี้นะคะถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ